แดดร้อนร้อนเมื่อถึงนครจะลับเลยเมฆา ทอเสียงเรื่องอารามช่างงามตา ในน
ตอนนี้นะคะก็มีการเริ่มการแสดงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับท่าน ครับ ครับในขณะนี้น้องน้องตีจะห่างนิดนึงครับเดี๋ยวท่านพูดคุยกันครับในส่วนของการแสดงรวมดวงใจไทยศรีราช
ว่าในงานนี้นะคะมีอะไรกันบ้างค่ะเชิญชมเลยค่ะ
ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไปสิ่งไกลสุดห่วงยอดดวงตา
สร้างธรรม อะไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทยเราหวาน มาพูดมาขาน ของเราแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง
คนนายพล มีแต่พ่อ กับลูก
โอ้ขนลุกเลย
แล้วท่านเป็นลูกใครล่ะ เป็นพ่อของใคร
พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง
ตัวข้าชื่อสามสอนพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สามสอนพระเจ้าค่ะ
สามสอน หมายถึงธนูสามเล่มเหรอหรือ
ทางแถบบ้านฉัน ทหารศรีวิชัย ถูกฟัน ถูกแทง ตายกันแทบไม่เว้นวัน
นี่นะ นอกจากถูกใส่
พี่น้องทั้งหลาย บัดนี้เราได้ปลดเจ้านครลงไปแล้ว เนื่องจากตัว
ตัวฉันเกิดมา ใต้ฟ้ เมืองไทย ชีวิตจิตใจฉันเป็นไทยทั้งสิ้น ฉันนึกถึงชาติอยู่ทุกที่วามุ่งหวังตั้งหน้า ทำมาหากินโดยสุจริตอยู่เป็นนิจศีล เพื่อให้แผ่นดินไทยคงอยู่เป็นไทย
พลังนะคะของน้องๆนิสิตนะคะจากสาขาวิชาผู้นำนันทนาการชั้นปีที่สามและนิสิตในคณะพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโร
นี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับพระเอกสุดหล่อของเราค่ะในละครเวทีเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจากที่พี่เขาแสดงเสร็จแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ความรู้สึกนะครับผมรู้สึกเอ่อปลื้มปิติภูมิใจเป็นอย่างมากครับผมที่ได้มีโอกาสที่เอ่อมา ทำดีถวายพ่อหลวงนะครับผมเล่นละครเวทีอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมนะครับซึ่งโอกาสอย่างนี้พี่คิดว่าหาได้ยากมากนะครับผมก็เป็นครั้งเดียวและครั้งแรกของเอ่อคณะพละศึกษาเอกผู้นำนานาการนะครับผม
ค่ะ
ที่ได้มาเอ่อโชว์พลังโชว์ความสามารถกันนะครับผมก็ถือว่า ก็ถือว่า ยินดีมากแล้วก็ภูมิใจมากครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ชมนะคะที่ได้ชมละครเวทีเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณพี่ท่านนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
เออก็รู้สึกดูแล้วเกิดความรักชาติ แล้วก็รักความสามัคคี
ค่ะ
รักสถาบันพระมหากษัตริย์
อ๋อค่ะ ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะที่ให้ความร่วมมือก็มาอยู่กับน้องๆนะคะที่ได้ชมละครเวทีเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า
น้อมชื่น ถวายแด่ล้นเกล้า
น้องจะรู้สึกยังไงบ้างค่ะน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผู้ทรง ดัง พระสัพพัญญู
สนุกมากเลยค่ะแล้วยังไงอีกคะ
พระทรงรอบรู้
พระเอกหล่อไหม
ด้วยปรีชาญาณ
ชอบค่ะพระเอกหล่อไหมลูก
ทรงพระบุญญาธิการ
หล่อ อยากจะดูอีกไหมคะ
ครองชาติ
อยากนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
ครองราช ครอง เป็นจอมแห่ง
Now here with him, he from Scotland.
องค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์
Yeah.
ผู้ทรงฤทธิ์
Uh, now I will about ask you about
และผู้คำจุน
for the king birthday and about this place.
ในแผ่น ดินนี้
What you feel?
ไม่มีใครเทียบเปรียบพระคุณ
Thailand is a very special country, as you can see.
From this,
ใต้ ร่มใบ
I'm very proud to be here,
ท สมุทรหนุน
and I think the King is a very special man,
เกื้อ กูลราษฎร
and your celebrations are excellent. The lights and everything,
อยากจะกูร้อ
very beautiful, very beautiful.
ง ก้องนภา
It's lovely to see.
ปัตภี
Okay, I hope you have and enjoy
ถวาย ราชสดุดี
in Thailand.
ด้วยภักดี
Thank you very much. I will try to enjoy myself.
นิ รัน ดร
Okay, thank you.
Thank you very much, guys.
ตอนนี้นะคะพี่ๆคณะพละศึกษาของเราก็ได้ทำการแสดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงประทานพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็องครักษ์เทพแห่งชีวาของเราก็รอพวกเราอยู่นะคะแล้วพบกันใหม่ใน
ภูมิพลดุลยเดช
พีอาร์
ในโอกาส
พีสู่สวัสดีค่ะ
มหามงคลเฉลิมพระชนม
แต่ก็